ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ ครับวันนี้เซียนขา เรียกหาด่วนนะครับผมเป็นเลขสูตรนะฮะเลขสูตรของเซียนขานะครับงวดที่แล้วแตกนะครับ FC ครับผมที่นัดกันไว้นะครับผมเซียนขาบอกว่าให้โทรไปหาด่วนเลยนะฮะมีแนวทางจะบอกแล้วนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแนวทางของเซียนขา ชุดนี้เป็นเลขชุดสูตรนะฮะชุดคำนวณนะครับที่ลุงมอบให้เซียนขามาเป็นคน คำนวณนะครับ FC ครับผมเอาแนวทางจะเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะเป็นจังไดเนาะค่ะโค้งสุดท้ายท้ายสุด
มาตามนัด
ผมมาอยู่อ่ะผมมามันสิบโทรมาเอาเลขลุงไหมผมก็เลยส่งไลน์ให้เพิ่นนั่นแหละ
โอ
กำลังว่าสิโทรพอดีค่ะเมื่อกี้
้ กำลังว่าจะโทรพอดีเลยครับผม
อ๋อครับครับ
เป็นจังไดค่ะฝันบ่ค่ะ
มันลมไหมโอปอเสียงลมที่บ้านสวนแรง
โอ้ลมแรงเหรอฮะ
ได้ยินเสียงลมแรงลมแรง
โอ้
ได้ยินไหมเนี่ย
เอาได้ยินครับผม
โอเคโอเค ก็เลขผมปล่อยไปน่ะผมก็ฝันดีอยู่นะ
โอ้ ฝัน
ไอ้ที่เลขว่าฝันว่าที่เขาลอตเตอรี่มาให้เมื่อคืนเขาก็มาบอกเขาบอกว่าอย่าลืมเด้อซื้อให้ซื้อเลยเขาบอกงี้
ที่ว่า7 ใบนั่นเหรอครับ
ครับครับใช่ใช่เลขตัวนี้เขามาย้ำให้ผม
ตัวใดตัวใดก็ค่ะ
โอ
คืน้เขาก็มาเขาบอกว่าอย่าลืมเด้อที่ให้ไปซื้อ เลยเขาบอกเลย
อืม
ครับ
ผม
อืม
ไปซื้อลอตเตอรี่มามันไม่ได้ตัวตรงหรอกผมได้ตัวกลับมา
โอ้ได้ตัวใดค่ะ
ผมให้ไป อะไร674ใช่ไหมผมได้ 467
โอ้ได้ 467ได้ตัวกลับ
ครับ
ผมได้ตัวกลับมา
ได้ 764แต่เทียนขาได้ 467
ผมหาไอ้ตัวที่เขาบอก
764 เนาะ
อืม
ไม่ได้มันไม่มี
ครับผม
ผมก็เลยเอาตัวกลับมา
อ
เป็น 467
ืม
อ๋อก็ได้ 467
โอ้ครับ
ก็ถือว่าฝันดีอยู่เขายังมาย้ำให้ผมอยู่ไหมผมก็เลยว่า ผมก็ซื้อมาแล้วล่ะซื้อมา 3-4 ใบนี่แหละมันไม่มี
โอ้ครับผม
เฉพาะสามตัวนี่ฝันดีบ่ค่ะ
แมนแต่ว่าเลขซุ้มอื่นผมซื้อมากะยังอยู่ซื่อๆอยู่
อืม ไอ้ที่
ไอ้เลขที่ผมไปทั้งชุดนั่นแหละแต่ว่า บัตรเลขไอ้ฝันที่ฝันว่าเขาเอาลอตเตอรี่มาให้7 ใบผมไปซื้อมาเมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนนี้ฝัน ว่า เขามาบอกอย่าลืมนะอย่าลืมนะผมก็ว่าซื้อมาแล้ว
โอ้ครับผม
ผมก็ว่าผมฝันดีเขามาย้ำไงเขาไม่บอกว่าอย่าลืมเด้อเขาบอกไง
โอ้ แต่ว่าก็เป็นตัวเก่าเนาะเซียนขาเนาะที่เราให้ในคลิปก่อนนะครับเนาะ
แล้วก็เลขลุงนี่มันส่ง
ครับครับใช่ใช่
ครับ
มา
สำหรับเลขผมเนี่ยไม่เปลี่ยนเหมือน
อืม
ครับ
เดิม
ส่วน
แต่มันก็ไม่แน่หรอกไม่รู้ว่ามันจอดตัวไหนแต่มันคิดว่ามันจะอยู่ในนั้นแหละ
ใช่ ครับ
ถ้าฝันอย่างนี้มันจะอยู่ในนั้นแหละ
อืมแต่ว่าวันนี้เป็นสูตรคำนวณของลุงใช่ไหมครับผมที่เซียนขา
ใช่ใช่ใช่
ส่งมา
ได้โอ้
เป็นเลขของสูตรลุง
ครับ
ผมคำนวณแล้วผมก็ส่งไลน์ให้แกดูแล้วแกก็บอกอย่าให้เขาหลายตัวตัดออกให้มันเหลือ อยู่ประมาณล่างก็4หางบนก็2หางแค่นั้นแกบอก
โอ้ครับผม
อืมสูตรของลุงบ่ค่ะ
ครับทำง่ายๆเอง
งวด
ถ้ามีสูตรนะถ้าอยู่ใกล้กันผมทำให้โอ้
อ่ะ
งงเลยง่าย
แม่นบ่ค่ะของลุง
<laughs>
แกก็แม่นอยู่ด้วยครับงวดที่แล้วแกก็ได้ 58 58 59นะ
โอ้
อืม
669 67ของแกนะแต่ผมไม่ลง
ค่ะ รอบ
งวดนี้ของ
อืม
นี้
แกก็ใกล้เคียงกับเลขผมนะ
ครับ
ตัวใดค่ะ
แก3ตัวมีอยู่2หางนะอุปกรณ์เลขลุงนะเลขลุง
ครับผม
มี382
382
แล้วก็879
382ก็879แล้วครับ
ใช่ใช่ใช่
เป็นเลขลุงนะครับผม
เลขคำนวณ
เลขลุงเลขลุงเลขลุงเลขสูตรลุงเลขสูตรของลุง
เป็น ครับ ครับย้ำอีกรอบหนึ่งใช่ไหมฮะเซียนขาเป็นเลขของลุงนะครับ FC ครับ
ใช่ใช่เลขสูตรของลุงนะที่เคยเข้าเหมือนกันนะ
ครับ ครับผม
ของแกนี่เข้าก็ ตรงๆก็มีนะ
ครับ
ผ่านมาปีที่แล้วก็ตรงๆก็มีนะ
อืมใช่ครับ
บ่ต้องกลับ
2 ตัวของแกก็มีอยู่4หางนะโอปอ
ครับครับผม
ค่ะ
มี79
ค่ะ
79
59
59
92
92
แล้วก็41ครับ
แล้วก็41
อืมกลับนำบ่ค่ะ
โอปอจำเลขผมได้ไหมเลขผมปล่อยไปที่ว่า62น่ะ
ครับผม
ค่ะ
ผมเอาเลขลุงนี่แหละไปกลับหัวเป็น62ผมไม่ชอบ92ผมไปกลับหัวให้เป็น 62
<laughs>
โอ
โอ้ครับผม
้ กลับเป็น62
มันเป็นสูตรของแกนี่แหละแต่ผมไปกลับหัวไปลงเป็นเลขข้างล่างผมอ่ะเป็น62แต่ของแกได้92ตัวจริงอ่ะ
เอาทำ ทำ เซียนขาไม่ชอบ92ก็เลยไปกลับหัว
อื
ใช่ผมก็เลยเอาไปกลับหัว
ม
FC เป็น62
โอ้ครับผม
แต่สูตรของแกนี่เป็น92
ครับ
แล้วก็41แค่นั้นแหละ ล่าง
อืม
แต่สามารถก็เป็นบนล่างได้นะของแกเนี่ย
ครับผม
แต่ถ้ามันออกตรงๆก็คือไม่ต้องกลับเลยนะของแกเนี่ย
ก็คือสามตัวนี้ตัดได้ตัดเอาใช่ไหมครับเซียนขาตัดได้เนาะ
ได้ตัดได้จะตัดเป็น82หรือ38 32อะไรก็ตัดได้แล้วแต่จะตัดเอาเด้อ3ตัวน่ะมันไม่เยอะ
ครับ
งวดที่แล้วนี่ผม คำนวณของแกก็ มา59 58มันก็เข้าอยู่นะ
ครับ
แต่ผมไม่ได้ลงให้เพราะผมชอบ57เยอะงวดที่แล้ว
อืม
แต่งวดนี้ของแกก็มีประมาณนี้แหละ4ตัว
ครับ
มี79 59แล้วก็92 41นี่แหละไม่เยอะของแกไม่เยอะ
โอ้เซียนขานี่ไม่ชอบ92
ใช่ผมเลยกลับหัวเอาไปเป็นของผมอ่ะ62
เออ
อืม
<laughs> ถ้ามัน
ผมชอบเลข62ผมชอบ 62 จริงนะวันนี้
ถ้ามันลอยออก 92ทำไงครับเนี่ย
ผมเลยขโมยแกไปตัวหนึ่ง
โอ
เอาไปเป็นของผมเป็น62นั่นแหละ
้ ครับผม
กันไว้เนาะค่ะ
แต่ว่าเอาจริงนะพอผมยังชอบเลขที่ว่าเขาลอตเตอรี่มาให้อยู่นะ
764
764
ผมฝันว่ามันจะออก67หรือ74กันแน่นี่เลข
โอ
เขามาย้ำเป็นผู้หญิงหรอกมาย้ำอ่ะเป็นผู้หญิง
้ ครับ เซียนขาเอากี่ใบครับผม
ผมเลย อะไรนะครับ
เขามาให้7ใบเซียนขาเอาไปกี่ใบครับ
ผมเอามา2ใบครับ
เอามาสองใบ
เขาว่าผมไม่โลภเขาก็บอกว่าผมไม่โลภทำไมไม่เอาไปหมดผมบอกว่า เอาไปให้คนอื่นมั่งผมเอา2ใบก็พอแล้วผมบอกนะ
โอ้
ผมไม่โลภผมว่าถ้าผมถูกผมจะไปเป็นเจ้าภาพโรงทานที่ผมพูดนั่นแหละที่29
ครับที่กาฬสินธุ์ใช่ไหมฮะสารคามหรือกาฬสินธุ์เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืม
ขอให้ถูกขอให้ถูกงวดนี้ผมจะได้ไปทำบุญใหญ่ด้วย
ครับผมสาธุครับ
อืมค่ะ
ครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็เดินสายทำบุญอยู่
โอ้ครับผม
สร้างบารมีก่อนโอปอปีใหม่แล้ว
ครับ
เอาแถวนี้ก่อนเอาแถวนี้ก่อนใกล้ๆก่อนโซนใกล้ๆก่อน
ครับผม
ก็บอก FC เลยเลขลุงที่ ผ่านๆมาก็เข้าอยู่แต่พิจารณาดูเด้อเลขมันมีเข้ามีหลุดเด้อ
ค่ะ
แต่เซียนขาคำนวณเองใช่ไหมครับรอบนี้
ใช่เขาให้สูตรมาแล้วผมก็ส่งไลน์ให้ท่านดูให้แกดูว่ามันเป็นอย่างนี้ไหมแกบอกถูกแล้ว
โอ้ครับผม
แกก็บอกว่าเอาประมาณนี้แหละไม่ต้องเยอะเพราะว่าแกตัดไอ้ที่ว่าเมื่อก่อนให้10หางใช่ไหม
ครับ
แล้วนี้มันก็เหลือเลข3ตัวแค่2หางเลข2ตัวก็4หางของแกนะ
อืม
ถ้ามันเข้าก็เข้าตรงนั้นไม่ต้องกลับนะของแกนะ
ครับผม
อืมชุดไม่ต้องกลับ
ก็มีประมาณนี้แหละครับถ้าเข้างวดนี้เดี๋ยวงวดหน้าผมจะคำนวณแต่เลขลุงเลยถ้าเลขลุงเข้า
เป็นของลุงเซียนขานะคะ
อ๋อครับโอ้ยความฝันเซียนขาก็แม่นอยู่ครับผม
ค่ะ
ผมก็ว่าความฝันผมนี่แหละ ถ้าของลุงเป็นล่างของผมน่าจะเป็นบน
ครับผม
แต่ผมก็คิดไว้ประมาณนี้แหละ
อืมเป็นแนวทางนะครับเซียนขาเนาะ
ค่ะเป็นแนวทางชอบจังตามเนาะค่ะ
เป็น ครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง FC ก็พิจารณาแล้วก็หาหยิบลอตเตอรี่ไว้เผื่อมันมีดวงปีใหม่แล้วเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะเพื่อมีโชคมีลาภนำเซียนขาเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับครับแมนครับเพื่อไม่โชคไม่ลาภเพราะว่าผมก็สิไปเฮ็ดบุญใหญ่ผมก็สิอธิษฐานให้
ค่ะ โอ
FC ถืออยู่ดอก้
ค่ะสิได้เฮ็ดบุญร่วมกับเซียนขา
ผมก็อยากให้มีเงินมีทองใส่กันอยู่
ครับ
ก็บ่มีหยังหลายดอกปีใหม่ก็ขอให้ FC ที่ติดตามเซียนขามีสุขภาพแข็งแรงรวยๆทุกคนนะครับเด้อ
ครับผม
โอเคเนาะ
ค่
ครับ
สมศักดิ์โอปอเอา
ะ
ครับผมครับขอบคุณครับเซียนขาครับ
แค่นี้เนาะสวัสดีครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับผมของเซียนขานะครับอันนี้เป็นชุด เลขสูตรของคุณลุงเซียนขานะครับแต่เซียนขาเป็นคนคำนวณนะครับ FC ครับผมส่วน764นั้น เป็นเลขฝันของเซียนขานะครับผมที่ฝันว่ามีคนเอาลอตเตอรี่มาให้7ใบนะครับ FC เลขท้ายคือ764นะครับผมส่วนข้างล่างก็เป็นเลขคำนวณนะฮะเลขของลุงนะครับผม FC อย่าสับสนนะครับผมชุดนี้เป็นชุดเลขคำนวณนะครับมีเพิ่มก็คือเลขฝันเซียนขาคือเขียนติดไว้เฉยๆนะครับ FC ครับ ครับมี382 879นะครับเลขสูตรนะครับผม79 59 92 41นะฮะกลับหัวก็เป็น62ครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องลองพิจารณาดูนะฮะทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC ครับครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ